กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านปลัดกระทรวงคลัง ท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของสถาบันการเงินภาครัฐทั้งเจ็ดแห่งนะครับพวกเราต้องขอบคุณทางกระทรวงการคลังนะครับทางแบงก์ชาติที่ ให้เราเข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ ผมคิดว่า พวกเราเองทั้งเจ็ดแห่งนะครับก็พร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในโครงการคุณสู้ เราช่วยนะครับโครงการนี้ก็จะนอกจากช่วย แก้ปัญหาหนี้สินให้กับทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งลูกค้าบ้านและทั้งรายย่อยบางส่วนแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดการประคับประคองธุรกิจนะครับแล้วก็ประวัติเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ด้วยมาตรการที่เหมือนกันนะครับกับแบงก์พาณิชย์นะครับในสองส่วนนะครับทั้งส่วนแรกที่เป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับเน้นตัดเงินต้นนะครับดูแลเรื่องดอกเบี้ย เป็นระยะเวลาสามปีนะครับ ทำให้ภาระเขาจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือบัญชี ที่มีเงินกู้น้อยๆนะครับ ห้าพัน บาทนะครับก็จะทำการปรับโครงสร้างหนี้แบบลึกนะครับทำให้สามารถช่วยลูกหนี้ในกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะครับ แบงก์รัฐทั้งหมดเนี่ยมีสองส่วนนี้นะครับรวมกันเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน บัญชีนะครับถ้าเป็นจำนวนเงินก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆพอสมควรนะครับต้องกราบขอบคุณที่ทางกระทรวงคลังนะครับที่จะกรุณานะครับอันนี้ก็ใช้มาตรา ยี่สิบแปด นะครับเป็นงบประมาณที่เข้ามาสนับสนุนนะครับอันนี้ก็รัฐบาลก็ดูแล ประชาชนชัดเจนนะครับอันนี้ด้วยความที่แบงก์รัฐเนี่ยไม่มีเงิน กองทุนนำส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ เหมือนแบงก์พาณิชย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้งบประมาณเข้ามาช่วยดูแลประชาชนชัดเจนเต็มที่นะครับ นอกจากโครงการนี้แล้วก็ออมสินเองก็พร้อมจะช่วยอีกโครงการหนึ่งนะครับเรื่องการปล่อยสินเชื่อซอฟท์โลนดอกเบี้ยต่ำ ให้กับนอมแบงค์นะครับเพื่อจะเข้าไปโครงการช่วยลูกหนี้ที่มีประวัติ เอ็น พี แอล หรือในกรณีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็คอยอยู่ระหว่างคอยแบงก์ชาตินะครับกับกระทรวงคลังก็กำลังหารือกับผู้ประกอบการอยู่ว่าเงื่อนไขทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับส่วนนี้ก็เชื่อว่าจะช่วยคนอีกจำนวนมากเช่นกันนะครับ หมดมาตรการส่วนนี้ไปแล้วเนี่ยแบงก์รัฐเองเจ็ดแห่งเอ่อสี่แห่งนะครับในเจ็ดแห่งเนี่ยก็มีอีกมาตรการหนึ่งเสริมขึ้นมานะครับเป็นโครงการที่เริ่มมาจากการที่เรามีเงินนำส่ง สถาบันก็เรียกกองทุนสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับคล้ายๆกับของแบงก์พาณิชย์นะครับส่วนนี้ก็รัฐบาลก็กรุณาลดให้เราเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ต่อเนื่องเป็นอีกปีหนึ่งนะครับส่วนนี้จะไปช่วยลูกหนี้กลุ่มอื่นนะครับที่ไม่อยู่ในโครงการแรกนี้นะครับเช่น ลูกหนี้ที่อาจจะ มีประวัติดีเราลดดอกเบี้ยให้นะครับหรือโครงการอื่นๆที่เราทำนะครับเช่นการแก้หนี้ให้กับลูกหนี้กลุ่มอื่นนะครับหรือการลดดอกเบี้ยการลดเครดิต ให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราสามารถช่วยเพิ่มเติมได้นะครับส่วนนี้ ไม่ได้ใช้มาตรา ยี่สิบแปด จะใช้เงินกองทุนที่นำส่งสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เข้ามารับนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราทำเพิ่ม นอกเหนือจากของแบงก์พาณิชย์นะครับ ท้ายที่สุดต้องกราบเรียนว่าแบงก์รัฐเองนะครับเราร่วมดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับทำการแก้ไขหนี้ครัวเรือนแก้ไขหนี้ เอ็ม พี แอล แล้วก็ลดหนี้ปรับลดหนี้มาโดยตลอดต่อเนื่องอย่างรุนแรงมากนะครับผมเชื่อว่าเรา พี่น้องเจ็ดแบงก์ผมเนี่ยช่วยคนได้ด้วยมาตรการต่างๆเนี่ย เกินสิบล้านคนแน่นอนนะครับจำนวนมากๆโดยเฉพาะยิ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็ผมคิดว่าพวกเราก็ ร่วมยินดี ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะช่วย คนได้จำนวนมากนะครับช่วยคนได้เขามีประวัติที่ดีขึ้นก็กลับมากู้ได้ดีขึ้นนะครับแก้ปัญหาหนี้สินด้วยเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นด้วยนะครับก็กราบขอบคุณทางแบงก์ชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ initiate เริ่มโครงการนี้ขอบคุณกระทรวงคลังที่สนับสนุนแบงก์รัฐทั้งมาตรา ยี่สิบแปด แล้วก็รวมถึงเงินนำส่งนะครับก็กราบขอบคุณครับ